ฮะ
ครับ
ถ้าเรากำเนี่ย พลังงานส่วนจากพระ ส่วนหนึ่งเราน้อมมา
เราน้อมมา
ใช่ ส่วนหนึ่งมาจากพระเพราะเรากำ พระเป็นสื่อพลังงานเนี่ย นึกออกนะฮะถ้าเรากำพระบ่อยๆเนี่ย เราจะ ไม่มีปัญหาในชีวิต ถ้ากำบ่อยๆเพราะนั้นคนโบราณเนี่ยเขาจะมีห้อยพระ ห้อยพระแล้วก็ไปไหนเขาจะนึกถึงพระ ที่นึกถึงเมื่อไหร่สายใยมันก็
ครับ
อยู่ด้วยกันเมื่อนั้น
อืม
มันจะคาดหรืออะไรสารพัดอ่ะ เพราะในพระเนี่ยท่านบอกมีโลกธรรม โลกท่านก็มีอยู่แล้วไง ธรรมะท่านมีอยู่แล้วเหลือแต่ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าก็นั่นเอง
ครับ
เพราะนั้น เอาไปเป็นประโยชน์ได้เลยฮะ
เราจะต้องครับ
ถ้า ถ้าเราเข้าถึงพระไม่ต้องห้อยก็ได้ฮะ
อ๋อครับ
เข้าถึงพระไม่ต้องห้อย
ถ้าเข้าถึงแล้วไม่ต้องห้อย
ไม่ต้องเข้าถึงหรือยังอ่ะ
ครับ อ๋อ
เรามันเผลอนะ
ครับ
จะไปไหนมันเผลอ
อืม
แต่ถ้าเรานึกถึงท่านบ่อยๆมันเป็นสายใยระหว่างพระกับเรา
อ่า แล้วภาพหลวงปู่นะครับหลวงตาทำไม ตาถึงแนะนำว่าตอนสวดให้เรากำพระ ของภาพของพระไปด้วย
เป็นการบล็อกจิตไงทุก
ครับ
จิตอยู่กับสวดจิตอยู่กับพระ ตาอยู่กับภาพ ใช่ไหมเหมือนกับเราบล็อกจิตมันไปไหน
ครับ
บอกมันไว้
ครับ
ลืมตาแล้วก็หลับตาลืมตาแล้วก็หลับตาสวดไว้จิตอยู่กับพระตาอยู่กับภาพ
อืม
มันมันจะเบาได้ไวนะไม่กี่ปีนะว่าเบาไว
ครับ จิตจิตเราจำเป็นต้อง
ฮะ
จิตเราเนี่ยจำเป็นต้องบล็อกไว้ครับ
ใช่
อืม
คือคนโบราณนะ ส่วนใหญ่ ก่อนนอนเขาจะไหว้พระสวดมนต์ทุกคนแหละ ถ้าคนที่มีฐานะเขาจะมีห้องพระ ถ้าคนฐานะปานกลางเนี่ยเขาจะมี นั่นน่ะ ออกจากบ้านเขาก็จะไหว้พระ เข้าบ้านเขาจะไหว้พระคนโบราณนะ ไปถามคนโบราณเขา เขาไหว้พระสวดมนต์เพราะเหตุไร กลางวันเนี่ยเราไปทำงานโน่นนี่นั่นเราบันทึกทางโลก สารพัดเรื่อง แต่พอกลับบ้านเนี่ยเราไหว้พระสวดมนต์เนี่ย คลื่นของจิตเราจะไปที่พุทธมนต์ จะไปที่พุทธมนต์ ไปที่ไตรสรณาคม อย่าลืมว่า พระพุทธเจ้าในอดีตเนี่ยนะ เวลาท่านเกิด เวียนว่ายตายเกิดท่านสร้างบารมีเกิดทำตายเกิดทำตายเนี่ย เวลาท่านตรัสรู้แล้วเนี่ยท่านก็ไม่ได้ไปด้วย มันอยู่ในโลกเนี่ย มันอยู่ในโลกเนี่ย แต่ถ้าเราเข้าใจเราก็จะเอามาเป็นประโยชน์ได้ เพราะมันมีข้อมูลอยู่แล้ว เข้าใจนะตุ อย่างเราเนี่ย เกิดมาเราก็ บันทึกกรรมตั้งแต่จำความได้แล้ว กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะจ๊ะทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่มันโลกโลก
ครับ
เท่า บ้านไหนพาสวดมนต์ก็ ก็จะห่างเป็นระยะ ห่างจากทั้งโลก เมื่อเราสวดมนต์สักครู่เนี่ยเราห่างหมดเลยนะ ห่างจากความไม่ดีหมดเลยห่างจากกายกรรมวจีกรรมถ้าเราห่างบ่อยๆล่ะ
ครับ
ถ้าเราสวดตอนนี้ พออายุมากขึ้นมากขึ้นมันเข้าใจเรื่องไง มันเข้าใจว่าเราต้องตายแล้วเกิดนะ
ครับ
หรือจะไม่เกิด เนี่ยพระสวดมนต์เนี่ยคนโบราณเขาถึงสวดนะ ในคนในยุคนี้เนี่ย วัตถุไง หรือวัตถุ ไปไหนก็ไม่ปลอดภัยนะฮะ นางสังหรณ์ก็หายแล้ว คนโบราณ ญาติหรือลูกหรือ ก็ตามที่เป็นญาติเนี่ย เขาจะรู้สึกว่ากรรมเข้าเนี่ยเขาจะไปให้อยู่วัด
ครับ
ไปให้บวช เพราะสายใยของกรรมกำลังจะเข้าแล้วกรรมไม่ดี พอไปวัดเนี่ย ไปไหว้พระสวดมนต์เนี่ย สายใยตรงนั้นมันก็ไม่มีแล้วเห็นพระแล้วเนี่ย คือปัจจุบันนะมันมาจากอดีต และไอ้การกระทำปัจจุบันคืออนาคตนะ
อืม
คนไม่เข้าใจ
ครับ
บางคนเนี่ยเสวย เสวยบุญมากไป แล้วลืมว่าตัวเองจะต้องตายจะต้องป่วยนะ คือไม่หยุด หยุดไปตลอดเห็นไหม นักธุรกิจอะไรไปตลอด ตายแล้วชีวิตไม่แน่นอนนะ ไม่แน่นอนเลยฮะ เขาไม่เชื่อด้วย ว่าตายไป ไม่ใช่นะ โลกวิญญาณเนี่ยเป็นโลกที่ ทุกข์มากกว่าโลกมนุษย์นะ มนุษย์ยังขอใครได้นะ วิญญาณขอไม่ได้นะ เวลาออกจากร่างเนี่ยมันมีสองอารมณ์ที่ออก อารมณ์สุขหรือทุกข์ แล้วมันก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วย แต่มนุษย์เปลี่ยนได้อะ ไหว้พระเตรียมตัวที่จะต้องตาย เตรียมตัวที่ต้องเผชิญกับชีวิตยุคนี้ มันสับสนท่านบอก <laughs> มันจะเกิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อย่าห่างจากพระ ถึง ท่านถึงแนะนำให้หลวงตาให้ สร้างพระ รูปลักษณ์ท่านรูปลักษณ์จักรพรรดิเนี่ยแจกไปทั่วไป ถ้าคน กรรมบ่อยๆเนี่ยเขาจะเข้าถึงเอง ในพระเนี่ยมีมันมีทั้งโลกและธรรม เพราะท่านบันทึกไว้ไง เพียงแต่เราเอาจิตเราเนี่ยเข้าไปที่พระ ปัญหาในชีวิตเป็นเรื่องเล็กแล้ว ตอนหลวงตาไปฝึกกับหลวงพ่อนั่นนะ ท่านชี้หน้านะ บอกเองห่างจากพระไม่ได้นะเพราะเองปาณาติบาตเยอะในอดีตเราก็จะไม่รู้อะไรว่าเรา เคยไม่เคย ท่านบอก ห้ามห่างจากพระ นาน ถ้าไปทางโลกให้กลับมาอยู่ที่พระก็เลยติดพระมาตั้งแต่เจอท่าน สายใยของพระ เวลามีปัญหาเนี่ยเรานึกถึงพระเราก็จะคิดออก คิดออกมันมีความรู้สึกว่าจะเอายังไงกับชีวิตไง เรื่องราวของเรานะไม่ใช่เรื่องคนอื่นนะ <laughs> เพราะนั้น พระที่แจกไปน่ะ อย่าทิ้ง <laughs> อย่าไปไว้เฉยๆให้ห้อยคอ ให้ห้อยคอ มันเป็นพลังงานที่หมุนเวียนนะ เป็นพลังงานไตรสรณคมที่หมุนเวียน อย่าลืมว่าพุทธะเนี่ย กับพระอรหันต์เนี่ย จิต ท่านไม่เกิดแล้วฮะ จิตท่านเป็นปัจจุบันกรรมแล้ว ไม่มีอนาคตไม่มีอดีตเป็นปัจจุบัน เป็นแก้วปัจจุบันใช่ไหมล่ะแต่หลวงปู่หรือจักรพรรดิหรือหลวงตายังหมุนเวียนอยู่นะ ยังเวียนอยู่แล้ว เพราะจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไง เพราะนั้นข้อมูลท่านมีทั้งโลกและธรรมไง เนี่ยวันนี้ไป ไปพิจารณาเรื่องพระให้ให้ดี แล้วท่านจะเข้าใจว่าพระเนี่ย มีประโยชน์มหาศาลนะ